กราบแนบแทบล่องตูดทุกคนด้วยนะครับผมช่วงนี้พี่โดนด่าว่าพี่ครับพี่เติมแม่งแบบพี่แม่งชอบแอคอะครับอ่ะที่จริงเนี่ยพี่ไม่ได้แอคหรอกครับพอดีว่าพี่แบบ ก็มีคนมีตังค์อะครับผมนี่ทำนองนี้นะครับผมเราจะตัวนี้ไปอย่าลืมกดไลค์พีซด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวเชิญลูกแคนมัน ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับว่าทำไมพี่แต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นนะพอดีพี่ก็เป็นจ่าฝูงอะ เฮ้ย ไม่เหรอเว้ย เอา อะไรของมันเฮ้ย อะไรอะครับ มาโยนเกมเหรอครับนี่มันร้อยดาวแล้วเว้ย อือหือ ผิวจัดเหรอ เฮ้ยจะวิ่งไปไหนวะกลัวทำไมเว้ย ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวมันกลัวพี่อ่ะ กลัวเปล่ากลัวเปล่า โอ้เบรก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  เกือบล่วงเกือบล่วงอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหโก้นะโก้นะตัวไม่เท่นะ ขอหัวครับหัวสามตัวครับทุกคน <sighs> ก็พี่แบบนี่แหละครับจ่าฝูงก็ต้องแบกแบกลูกทีมไว้ก่อนนะ พอดีพวกนี้ก็เป็นได้แค่เด็กข้างไข่พี่นะครับดูดิ เดี๋ยวนี้เป็นไง คือแบบขั้นขั้นไม่ถึงพี่ก็เลยไม่ให้แต่งตัวนะพอดีพี่เป็นจ่าฝูงพี่มีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ แหมแหมแหมผมก็ไม่ได้ได้ถึงแบบขั้นใจร้ายถึงไม่ให้แต่งอะไรเลยนะขนาดสีผิวผมยังให้มันเปลี่ยนนะ อันอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เหยียบผิวนะไม่ได้เหยียบผิวนะไม่ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้นี่เมืองไทยไม่ใช่ฝรั่ง เดี๋ยวโอ้โหดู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  โอ้ยมันห้าวอ่ะต้องจัดแล้วครับ บุกเลยน้อง ไปรับตีนแทนพีทหน่อยครับ เข้าหัวไม่ดึง น็อกไปสองแล้วอ่ะดูดิแค่แค่ลูกกระจอกพี่ก็ยิงไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้คือลูกกระจอกจะไม่มีสิทธิ์ลาดพี่นะครับถ้าใครลาดปุ๊บนี่คือ จะโดนจะโดนทำโทษขั้นสูงสุดนะก็คือแบบจะโดนเตะออกจากแก๊งมาลิกิงกองมาลองกองแก๊งนะครับ มา เดี๋ยวมึงเจอหน่อยเป็นไงมันอยู่ไหนวะ <laughs> มันกลัวมันแอบจะอยู่ใต้ฐานด้วยดิ อ๋อนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเว้ย เขายิงอุ้ยโอ้ พันยาแป๊บนึงก่อน ดูดูดู อ้าวถึงกับยอมสละชีวิต แหมแหมแหมไม่ไม่ถึงกับต้องขั้นกลัวผมจนวิ่งออกไปแตกหมอกขนาดนั้นนะครับ พอดีพี่ก็ใจดีนะครับถ้าย่อใส่พี่เนี่ยพี่ก็จะให้อภัยก็ได้นะพอดีพี่เป็นจ่าฝูงที่ใจดีนะครับ ใครเจอพี่ในแรงเนี่ยไม่ต้องยิงพี่ก็ได้นะแต่ว่าถ้าย่อใส่พี่เนี่ยพี่ก็อาจจะให้อภัยทุกคนได้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่จ่าฝูงฝึกให้พวกเองต้องเอามาใช้แล้วแหละ เอ้ยอยู่ทางนี้วะอยู่ทางนี้วะ เว้ยหลังเข้า เอางงดิงงดิกูอยู่ไหนอะ โอ้เข้าหัวไม่แตกอะดูดิ ไปไหนวะ กลัวอีกแล้วตัวกลัวอีกแล้วหวั่นแล้วหวั่นแล้วตัวเดิมอีกแล้วตัวตัวเดิมอีกแล้วหวั่นแล้วหวั่นแล้วอยู่ไหน ฮัลโหล คำคำสั่งจากเบื้องบนตัวที่พี่ขอว่ะ พี่ขอว่ะเฮ้ยพี่ขอ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะแม่ มันอยู่ไหน
อยู่ตรงผมค่ะอยู่ตรงผม
ปัง
แม่จ๋า
พี่บอกแล้วว่าพี่ขอ
แม่จ๋า
อะไรอะแม่แม่งเป็นอะไร
แม่จ๋า
ผมปั๊มไมค์วอนะผมปั๊มไมค์วอนะ
แม่
เป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ถามหน่อยเองเป็นอะไร
รักเล็กขโมยหน่อยรักเล็กขโมยหน่อย
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยพี่โอ๊ต
อะไรให้ให้จ่าฝูงไม่ได้อ่ะโดนโดนเตะออกจากแก๊งบริกีกองบอลลงกองแก๊งบ้านองมาเน่งมับนะ
เอาไปครับเอาไปครับ
เอออย่ามาหือมาฮือกับจ่าฝูงดิ
เอาไปครับเอาไปครับ เอาเอาเอาของผมไม่ได้ครับเอาของผมไม่ได้ครับ
เออเออเอาไอ้เฮียหยอดเหมือนขี้เลยเออโอเคมามาจ่าฝูงรีบไปหมดแล้วไอ้เฮียแล้วพวกมึงจะตั้งยังไงอะเฮ้ย
เอาของผมไปเลยครับ ของผมไปเลยครับ เออ โอเคครับไม่ครับไม่ครับ
แต่ผมเวอร์เกินไปไหม
นี่ไงนี่ไงจ่าฝูงเปิดหัวแล้วอ่ะเฮ้ยยิงดิ
เอาเลยครับจากผม
ลูกกระ จัดนี่ลูกกระจอกของพี่
ไปเลยครับ
โอเคครับพี่ชาย
บุกดีครับมันจะกลัวทำไมวะเฮ้ย ปิดไมค์ดีกว่าโอ้ ไม่อยากฟังเสียงลูกกระจอกเลยอะ นี่ไงจ่าฝูงเปิดหัวก็ลูกทีมต้องตามนะ ถ้าไม่ตามนี่คือโดนเตะออกจากแก๊งอ่ะแก๊งอะไรวะมาลิงมาลิง แก๊งเฮียอะไรไม่รู้แหละลืมไปละ มันลงมาข้างล่างอย่างเนส เฮ้ยอยู่ข้างบนวะ อ้าว โหดจัดว่ะเฮ้ย ต้องเจอจ่าฝูงแล้วตอนนี้จ่าฝูงนำทางนะทุกคนดูดูดู อือหืออุ้ยโอ้โหโอ้โหลอยอะครับอู้ อะไรเข้าตาเมื่อกี้แบบมองไม่เห็นคนอ่ะไปไปต่อให้พอดีแบบฝีมือเรามันเหนือกว่าอยู่แล้วอะครับ นี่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 อะไรนะนี่นี่แค่แบบเราเอาตัวไก่มาแบบเรายังทำได้สามศูนย์นะครับแต่ถ้าแบบเราเอาตัวดีๆมาคือแบบ มันจะไม่แบบแปดศูนย์เลยเหรอครับมึงยังจะไปแจกคิวอีกโอ้มึงไม่แตกบอก
ใจดีพี่ใจดีใจดีใจดี
นี่แหละครับก็ความใจดีก็ได้มาจาก จ่าฝูงครับผมก็คือจ่าฝูงใจดีลูกลูกฝูงก็ต้องใจดีด้วยนะ แหมแหมแหม เป็นไง ยอมสละทุกสิ่งเพื่อจ่าฝูงนะไอ้เหี้ยมึงไม่ซื้อของแล้วมึงเล่นอะไร <laughs> รีบแม่งให้หมดเลย อันนี้ผมไม่ได้รีดของแล้วเว้ย เอาวะเฮ้ย โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าเว็บเพโซนนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะฮะเพราะว่าเว็บนี้พี่ก็ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกนะครับให้เรานะครับใครที่อยากจะใช้บริการเว็บนี้นะก็ให้เราเข้ามาที่เข้าสู่ระบบนะครับใครที่แบบไม่อยากยุ่งยากเกี่ยวกับสมัครอีเมลเนี่ยให้เรากดที่ล็อกอินด้วย Facebook นะครับเราจะไปเติมเงินกันนะครับผมเนี่ยให้กดมาที่เติมเงินเลยเลือกที่ True Wallet ครับทีนี้นะครับก็ให้เรานะครับโอนไปยังเบอร์ Wallet นี้นะครับเนี่ยเบอร์ศูนย์หกสี่นะครับแล้วก็โอนไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะเขียนว่าทำรายการรอสักครู่นะครับนี่นะตอนนี้ point พี่ก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะหนึ่งร้อยช่วงนี้ผมอยากสุ่มของรางวัลนี่ไงทีนี้นะครับผมก็มาที่สุ่ม Free Fire อัตโนมัติอันนี้ก็ให้กรอก ไอ ดี ผู้เล่นนะครับเดี๋ยวผมจะกรอก ไอ ดี ผมนะเนี่ยทีนี้นะครับให้เรานะครับเริ่มการสุ่มเลยดีกว่าเรามาดูว่าวันนี้ผมจะมีโชคหรือเปล่านะ มาฮะรอบแรกครับผม เฮ้ย เราได้มาห้าสิบเครดิตเราได้ตังค์ฟรีมาห้าสิบบาทเลยเนี่ย มาฮะท่านผู้ชมรอบต่อไป ขอเว้ย ไอ้เหี้ยกูว่าเว็บแม่งบั๊กว่ะ <laughs> มันบั๊กหรือเปล่าวะเฮ้ยมันได้มาฟรีนะเนี่ย เอา ระบบกำลังทำงาน ผมว่าแล้วแม่งเว็บแม่งบั๊กไอ้เหี้ยจบแล้วเว็บบั๊กที่ผมได้ตังค์ฟรีหนึ่งร้อยโอกาสแบบนี้แม่งมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยนะเว้ย อ่ะหมุนหมุนโอเคโอเคผมว่าเว็บบั๊กอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยมันหมุนปุ๊บแม่งได้ของดีเลยไอ้เหี้ยเกินไป หนึ่งพันห้าสิบสองเพชรเอาอีกรอบดิ อ่ะมันหมุนอีกละหมุนอีกละของดีต้องมาของดีต้องมาแม่งแบบไอ้เหี้ยโคตรดี <laughs> เว็บบั๊ก เฮ้ย ไอ้ โอ้โห เกิน เกินไป ผมขอสุ่มลองอีกรอบหนึ่งนะมาดูว่าแบบมันจะเกลือหรือเปล่า เชลเวฟ โอเคผมว่ามันน่าจะหยุดบั๊กแล้วครับผมโอเคเราไม่ได้รางวัลยังคือผมยังไม่ขาดทุนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมเงินเลยดีกว่านะครับนี่นะครับคือตอนนี้ฮะมันให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเติมค่ายไหนนะกรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็กดยืนยันทำรายการนะครับ นี่เลยนะครับมันก็จะเห็นว่าระบบกำลังทำรายการนะเราก็รอมันนะครับผมเฮ้ยทุกคนทุกคนก็ดูนี่นะคือตอนนี้เพชรผมมี ห้าพันสี่ร้อย เค คือรวมเพชรเก่าผมมีประมาณ สามพัน สองพัน นี่แหละ จะมีพวกขี้ห้าวเข้ามาไม่มีว่ะ แม่งเฝ้าฐานแน่นอนเลยอ่ะ โอ้ กลัวเปล่า แหมแหมแหมดูดิ ดูเขาดักยิงอะครับ อาเจ็บอ่าโอเค อะไรอะไรจะให้จ่าฝูงนำหรอ ได้นะได้นะจ่าฝูงนำก็ได้ มันอยู่ข้างหลังกล่องให้มันอยู่ฝั่งนู้นนะ อ้อมหลังเลยละกัน ไปไหนวะ อ๋อนี่ไง น็อกหนึ่ง ข้างหน้าเรามีหนึ่งตัวครับผม เราจะมาแพ้ในสงครามไม่ได้ หัวแตกหัวแตก เออหัวแตก ตอนนี้ก็เป็นการหนึ่งหนึ่งนะครับผมระหว่างจ่าฝูงมันกับจ่าฝูงเรานะครับ มาดูว่าใครจะโหดกว่ากันนะ เฮ้แอบชุบอ้าเป้า มาผมผมจะวิ่งไปเลยนะ โอ้ยขอหัวเน้นๆได้ไหม อ้าวดูดิกลัวกลัวขังตัวเอง ถ้าจะเล่นอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าแบบ คุณเตรียมตัวตายเถอะครับเพราะว่าผมมีไอ้นี่ อู้น่ากลัวจัง คุณครับคุณเล่นน่ากลัวเกินไปแล้วครับ <laughs> พันยาหน่อยเป็นไงล่ะ โอ้ยหยอกหยอกเมื่อกี้หยอกเฉยๆครับ ยิงใครครับผมยิงใครครับ ยิงใครครับผมยิงใคร ขอดูหน้าจ่าฝูงจะชัดหน่อย แหมแหมแหมถึงจะอัดหัวไม่ได้แล้วก็อัดตัวก็ได้นะครับ ฮะ แปดคิวเลยเหรอครับนี่นี่มันแรงร้อยดาวจริงเหรอครับทุกคน ก็จ่าฝูงก็ต้องคัดลูกฝูงที่มีความที่โหดๆนะครับ ส่วนไอคนที่สองเนี่ยไอไอคนที่สองต่อจากพี่ก็คือไอดิวนะครับผมมันก็ร้อยดาวส่วนไอที่ชื่อรักนะน้องเนี่ยก็มันก็อยู่ร้อยดาวเหมือนกันนะครับส่วนไอเพชรนี่ก็อยู่ร้อยดาวรวมทั้งหมดก็สี่ร้อยดาวนะครับร้อยดาวเกือบทุกคนเลยนะครับไม่รู้ว่าทางนู้นนี่คือเจ็ดสิบดาวแปดสิบดาวหรือเปล่านะ ก็ขอบพระคุณที่มารับชมนะฮะใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ
みんなどっか行っちゃったよ。背のんじゃったつまんないね。季節が雪の中で。